เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านก็ด้วยให้ตอนสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile กันนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะจะมารีวิวยาย่าตูเล่นะครับผมนะร่างใหม่นะฮะเพิ่งมาเลยสดๆร้อนๆ over มาที่หนึ่งร้อยเก้านะฮะเม็ดแดงเทรนตันยี่สิบห้านะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันในโหมด Manager จะเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะครับ
เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยทั้ง Powerpay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมแพ็กเกจใหญ่สุด สามพันเจ็ดร้อย บาทเหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นหรือว่าไม่เกิน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทส่วน Star Pass เจ็ดร้อยสิบเก้า บาทเหลือเพียง หกร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้นแพ็กเกจดีๆราคาถูกๆแบบนี้นะฮะเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเติมแพ็กเกจอื่นๆก็มีให้เลือกเติมเช่นกันนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะมีแอดมินคอยตอบคำถามคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิม และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะเล่นเกมมือถือผ่าน พี ซี นะครับผมแนะนำเลย LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนะฮะเล่นได้ทั้ง พับ จี Free Fire Quanta อาร์ โอ วี นะครับผมนะเกมเก็บเลเวลอย่าง Cabal Mobile Ragnarok Origin และเกมอื่นๆอีกมากมายรวมไปถึงเกม FC Mobile ที่เล่นอยู่ณขณะนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้เช่นกันรวมไปถึงการแยกหน้าจอนะครับผมนะเพื่อนๆท่านใดที่ชอบเล่นหลายจอนะครับผมก็แนะนำแอปตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะลื่นไหลไม่มีสะดุดนะฮะทางด้านของการใช้ทรัพยากรนะฮะหรือว่าพื้นที่ในการใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม
เอาละครับผมมาแต่ก่อนอื่นนะฮะมีคนบอกว่าอ่าลง rank แค่นี้นะครับผมพวก rank ระดับตำนานอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงเอามาลงคลิปนะครับผมนะมึงไม่รู้จัก work rate หรอไอ้ควายมึงเข้าใจว่า work rate ปะขึ้นต่ำลงสูงอ่ะทำไมถ้าเกิดว่าอ่าเราอยู่ rank ระดับแชมเปี้ยนอะไรเงี้ย จี เค เรามันจะกลายเป็น เอส ที เหรอหรือว่ากองหน้าเรามันจะกลายเป็นกองหลังอย่างนี้เหรอตูเล่อย่างเงี้ยจะมากลายเป็นผู้รักษาประตูอย่างเงี้ยเหรอกูถามมึงคำเดียวนะครับผมกูให้ดู work rate เวลาซื้อขายแต่ละทีกูโดนภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ มึงช่วยกูออกตังค์ไหมสักบาทสักสตางค์หนึ่งมึงช่วยไหมมึงก็ไม่ช่วยถูกไหมเนี่ยคือกูซื้อนักเตะมาให้ดูจะได้ดู work rate ว่าวิ่งขึ้นต่ำลงสูงเป็นยังไงต่อให้มึงอยู่ rank ระดับต่ำสุดระดับ silver มึงใช้ฟานไดฟานไดมันก็จะเป็นสไตล์นั่นแหละเพราะว่า เอ ไอ มันปรับมาเป็นอย่างนั้นมึงเข้าใจไหมต่อให้มึงใช้ซีดานอยู่ระดับแบบ Gold Platinum อะไรก็ของมึงก็แล้วแต่เถอะ rank สูงขนาดไหนซีดานมันก็เป็นของมันแบบนั้นเล่นดู work rate ดูหลอดพลังงานว่ามันใช้ได้กี่นาทีเก้าสิบนาทีหลอดพลังงานมันลดไปเท่าไหร่มึงควรจะดูตรงนั้นนะครับผมเพราะว่าต่อให้ rank เราต่ำสุดหรือสูงสุดเนี่ย เอ ไอ มันก็เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นดูที่มันสำคัญที่มันมีประโยชน์นะครับผมนะไม่งั้นมึงก็ไปทำช่องเองแล้วก็ซื้อนักเตะซื้อขายนักเตะแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆเขาดูกันนะมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำไอ้หน้าหนังไข่ ลูกอีดอกอีสัตว์กูไม่อยากจะด่ามึงนะอันนี้กูด่าว่ากูทนไม่ไหวจริงๆคือกูซื้อนักเตะมาเนี่ยรีวิวเพื่อนๆหลายๆคนเขาจะได้รู้นักเตะเข้าใหม่เนี่ยกูก็หาตังค์มาซื้อมารีวิวเนี่ยให้พวกมึงดูตลอดตลอดยังจะมาด่ากูอีกนี่ถ้าเกิดว่าพวกมึง donate มาให้กูแบบเออห้าร้อยพันหนึ่งแล้วกูไปซื้อนักเตะมาแล้วกูมารีวิวไม่ดีอันนี้กูจะไม่ว่าสักคำเลยนึกออกปะนี่ตังก็ตังกูกูเสียตังเองซื้อเองมารีวิวให้ดูยังมาว่ากูอีกหน้าเอาตีนถีบปากไอ้พวกเหี้ยเนี่ย มามาดูตูเล่กันดีกว่านะครับรอบนี้ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ขึ้นมานานแล้วขึ้นสักทีเถอะ แน่ over หนึ่งร้อยเก้าเม็ดแดงนะครับผมฝีเท้าหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะการยิงหนึ่งร้อยสิบหกการส่งบอลหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเนาะการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะฮะตั้งรับกับสภาพร่างกายหนึ่งร้อยยี่สิบสองส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับผมเท้าที่ถนัดเป็นสี่ห้า skill move สี่ดาวหลอดพลังงานมาที่ห้าดาวตันเนาะตำแหน่งเนี่ยก็คือ ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม แล้วก็ ซี เอ เอ็ม นะครับผมอันนี้ผมอัพเป็นกล้ามนะฮะอัพเป็นกล้ามเพราะว่าจะได้แบบใช้หลอดพลังงานได้อย่างเต็มที่นะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น box to box นะครับผมส่วนคุณสมบัติพิเศษมี roulette นะฮะยิงปั่นโค้งมี skill เหนือชั้นยิงประตูจากระยะไกล playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยถือว่าครบทุกอย่างที่กองกลางควรจะมีนะครับผมนะส่วน work rate เนี่ยเป็นปานกลางทั้งคู่นะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเน้นเกมรุกแล้วก็เกมรับนะครับผมเน้นแดนกลางหรือว่ากลางสนามเป็นหลักนั่นเองมาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของไฮไลท์หรือว่าการใช้งานจริงกันเลยครับ นี่นะครับผมนะแรงระดับตำนานสองเหมือนเดิมนะคนดูใช้เป็นแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง นะฮะใช้แดนกลางสามตัวเนาะหรือว่า ซี เอ ซี เอ็ม สามตัวนะครับผมนะนี่เลยแล้วก็ฝั่งตรงข้ามจะเป็น สี่ สาม สาม Attack นะแผนยอดนิยมแล้วก็จะมีทางด้านของโมซาร่าด้วยนะครับผมโมซาร่าร่างนี้ถือว่าตึงนะแล้วก็มีโคพาเมอร์นะครับผมโคพาเมอร์ร่างใหม่ด้วยนะฝั่งตรงข้ามมีลูดิเกอร์คู่กับเดซายี่นะฮะโกเป็นทิโบกูตัวนะครับผม ถือว่าตึงเอาเรื่อง ดูกันฮะ ริวันโดพุทกัตครับผม ฟานได นี่ฮะ เนี่ยตูเล่มันจะอยู่แบบต่ำๆหน่อยนะคนดูแต่แม่งยิงไกลโคตรคมส่วนใหญ่ตูเล่มันจะยิงอ่าระยะไกลนะเก่งทุกร่างอยู่แล้วนะครับผม Hall of Legends อะไรก็ถือว่ายิงแบบคมถือว่าครบเครื่องเลยนะคนดู เมื่อกี้พุทกัตสองไกลเกือบได้ฮะ กูตัว จ่ายมาด้านข้างครับผมโค เอสเซียงฮะ ฮาซามาละโคพาเมอร์โคพาเมอร์นี่ก็อันตรายเหมือนกันนะคนดู เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆด้วยนะตัวนี้ จิตฤดูหนาวฮะ ออกไปครับผมเป็นลูกทุ่ม ฟิลิปลาม ซีดานฮะ พ่อหัวไข่ดาวของเรา กาก้า โอ้โห เกี่ยวบอลออกไปได้ โคฮะ ฮาซา เอเซียง โอ้โหเฮียต่อบอลกันแบบ ฝั่งเราแทบจะไม่ได้แตะบอลเลยคนดูซีดานนะ อุ้ยกุลิต จ่ายมาที่เปโลครับผม พุทกัต ตูเล่ โอ้โหดูดิ แย่งบอลโคตรดีฮะมิเกลเอเซียงครับผม ตัว star pass นะครับผมนะฟานไดฮะสตัม เอเซียงจ่ายขึ้นมาฮะบอลอยู่ที่เปโลโอ้โหกุลิตแม่งตัดได้ฮะฟาวครับผม บอลอยู่ที่ตูเล่ซัด คมกิบ คนดู ตีกอล์ฟโชว์ไปหนึ่งทีโอ้โหดูดิ เขาบอกอีหยังวะเลยอะคนดู ส่งสเตอร์อีหยังวะมาเลยอะสติกเกอร์อะดูดิโอ้โหอย่างคมครับดอกนี้ ดูมันซัดดิ เกือบครึ่งสนามอะคนดู กูตัวปฏิกิริยาช้าไปนิดนึงฮะรอบนี้ หนึ่งประตูต่อศูนย์นาทีที่สามสิบเอ็ดครับผมจากยายาตูเล่ ดอกบาจากที่เอเซียงฮะ อันนี้เขาจะ full team อันนี้เลยนี่หว่าเนาะ full team เซลซีเลยนี่หว่าเนี่ย ฮาซาครับผม เพราะว่าโมซาร่าก็เคยอยู่เซลซีมาก่อนนะฮะ ตูเล่ พุทกัตฮะ จ่ายออกข้างไปกาก้า ลิวันโดครับผม ทะลุมาที่ เปียโลฮะ จ่ายเข้าใน จ่ายลึกไปนิดนึงบอลเข้าอ่าเข้ามือกูตัวนะครับผมนะสาดบอลยาวมาฮะหมดครึ่งแรกครับผมสี่สิบห้านาทีหนึ่งประตูต่อศูนย์เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลังฮะ ตูเล่นี่แม่งยิงไกลดีจริงๆนะคนดูนะ จังหวะการการยิงระยะไกลแม่งอันตรายสุดๆเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าจับไปเล่นในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม เนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ถือว่าโกงอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าอ่าตอนที่ผมจะรีวิวซีดานนะผมก็จับเปโลกับตูเล่ไปยืนนะครับผมตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ก็ถือว่าโหดอยู่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปนั้นก็แล้วกันนะคลิปนี้ดูแบบนี้ไปก่อนประจำตำแหน่งแบบ ตำแหน่งหลักๆของเขาไปก่อนนะฮะฟิลิปลามฮะซีดาน กาก้า ตูเล่ มานะฮะกาก้า ทำชิ่งกันอยู่สองคนฮะบอลหลุดมาแล้วครับผม ยังไง โอ้ยยิงอัดหน้าโกเลยฮะไม่ซิกไม่แซกเลยพ่อหนุ่ม เป็นลูกเตะมุม สาดมาฮะโคก เฉียดไปนิดเดียวครับผมเมื่อกี้มงไม่ถนัดฮะกูตัวสาดบอลยาวมาครับผม ตัดได้ฮะฟานได ตูเล่จ่ายมาที่เปโล พุทกัตฮะ ลิวันโดนี่หาช่องดีมากนะคนดูนะดูดิโอ้ย เป็นตัวพาร์ทที่แบบเติมมาแล้วคุ้มมากนะหลังๆนะเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งนะแอชลีย์โคนะครับผมนะ แบ็กซ้ายนะฮะตัวนั้นก็น่าจะเก่งอยู่เหมือนกันเพราะว่า speed ต้นนี่ถือว่าจัดจ้านเลยนะอีกไม่กี่วันก็น่าจะได้แล้วแหละนะครับผม โอ้โหบอลเข้ามือเข้าตีนตลอดเลยนะลิวันโดนะถูกที่ถูกทางจริงๆ อันนี้คือผมจับมายืนตำแหน่ง เอส ที นะครับผมนะ เม็ดม่วงถ้าเม็ดแดงนี่น่าจะ speed ตึงกว่านี้ มาเลเซีย มาเลเซียนี่ก็อันตรายนะไทยเร็วมาเลเซียนะครับผม ไม่ใช่สิอันนั้นมันมูเซียล่านะครับผมนะขออภัยไทยเร็วมาเลเซียมาจากไหนวะนะ <laughs> อันนั้นมันอันนั้นมันแบ็กแมนอยู่พูดถึงแบ็กปุ๊บก็ ไปแบ็กซะละ มูเซียล่าฮะขออภัย อันตรายมากนะครับผมนะ นี่ไง เม็ดแดงเทนหนึ่งด้วยยามน้ำหน้าสุดๆ มูเซียล่ามูเซียล่า มูเซียล่านี่ร่างใหม่ก็เก่งนะคนดูร่างบอลลงดอก็เก่งนะครับผม โอ้โห ส่องนอกกรอบเขตโทษนี่คือตัวตึงเลยฮะตัวนี้ เปโล กาก้าฮะจ่ายมาที่ซีดาน เปโลวิ่งทำทางแล้วฮะจ่ายหรือเปล่าไม่จ่ายไม่ เสียดายเลย เมื่อกี้ที่บอลถ้าเกิดว่าบอลไปที่เปโลนี่มีโอกาสนะนะคนดู เอเซียงฮะ โค กุลิต จ่ายมาที่มูเซล่าครับผม โอ้โหนึกว่าจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวซะแล้ว จบนะครับผมนะเก้าสิบนาทีฮะสองประตูต่อหนึ่งครับผมคนดูรอบนี้ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะตอนนี้ก็ครึ่งหลอดนะครับผมนะใช้ได้สบายๆเลย ซี เอ็ม วิ่งขึ้นวิ่งลงเซนดินซีดานนี่เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ซ้ำนะครับผมนะตำแหน่ง ซี เอ็ม เนาะแต่ว่าซีดานเนี่ยเหมาะกับตำแหน่ง ซี เอ็ม ที่สุดละนะฮะยิงสายิงสี่เข้ากรอบสามเป็นสองประตูนะฮะครองบอล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันแล้วก็อัตราการแม่นยำก็พอๆกันนะครับ นี่ แปดจุดสาม เท่ากับพุทกัตเลยนะครับผมนะ เรตติ้งถือว่าใช้ได้ครับผมถือว่าเยี่ยมเลยนะฮะ เนี่ยใครสนใจอยากจะไปซื้อใช้งานก็ลองซื้อใช้งานดูนะฮะราคาเม็ดแดงณปัจจุบันนะครับผมอยู่ที่ สองพันสองร้อย ล้านนะครับผมนะราคาก็ถือว่าขึ้นนะครับผมจากเดิมอยู่เนาะเพราะว่าอ่าต้องใช้แต้มแรกนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายฟรีเนาะอ่าสะสมนักเตะวันละ สามพัน นะครับผม สามพัน เพชรน่ะเปิดทิ้งทุกวันทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยผมว่าสี่สัปดาห์เพื่อนๆอาจจะได้สักตัวหนึ่งอยู่นะครับผมนะยังไงก็อ่าเลือกดีๆก็แล้วกันว่าอยากได้ตัวไหนเนาะอยากได้กองกลางก็เอาตูเล่นี่แหละน่าจะคุ้มสุดแล้วแหละถ้าเกิดว่าอยากได้กองหน้าก็อองลีนะครับผมนะโอ้โหอองลีรู้สึกว่า ตึงมากฮะณปัจจุบันนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยกันละกันนะครับผมร้านเติมเกมของเรา Powerpay แล้วก็ Power Gacha เนาะลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมรวมไปถึงโปรแกรมจำลอง LD Player นะฮะใครอยากเล่นเกมมือถือนะครับผมในคอมพิวเตอร์เนาะเปิดได้หลายหน้าจอก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดด้วยกันละกันอยากดูตัวไหนอีกคอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามได้เลยนะฮะตัวไหนที่อ่าอยากจะดูอยากจะเห็นเนาะเดี๋ยวผมซื้อมารีวิวให้ดูอย่างแน่นอนนะครับผมนะยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม